การเมือง รัฐบาล ฝ่ายค้าน ประหลาดชวนอึ้ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ป้าฟองฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่นนะ ตามประษา อดีตนักข่าว อดีตหัวหน้าข่าวการเมืองก็มาว่ากัน เรื่องของการตั้งรัฐบาล การได้ฝ่ายค้านหลังการเลือกตั้งที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อค่ะ เพราะว่าตอนที่แล้วลืมประเด็นสำคัญไป โดยขอตั้งชื่อว่าการเมืองรัฐบาลฝ่ายค้านจะประหลาดชวนอึ้ง อยากใช้คำว่าสุดขั้วได้ซ้ำไปนะคะ ลองฟังดู เพราะว่าเกณฑ์นี้จะเป็นไปอีกยาว อันเป็นผลจากมฤตยูจรนะคะ ดูภาพตามไปท่านที่เอ่อเรียนโหรนะคะ พวกเราใฝ่รู้หาความรู้ใส่ตัว เราแค่สนใจโหราศาสตร์หรือโหรวันละชั่วโมงก็ได้อะไรเยอะแยะแต่แป๊ะขายไก่ละ ตอนป้าฟองเรียนโหรป้าฟองก็ใช้ช่วงที่ไปเฝ้าข่าวอะ ช่วงว่างๆหรือนั่งในรถเมล์นั่นแหละท่องเกณฑ์โหรชอบเรื่องของการท่องจำ ก็เลยค่อนข้างที่จะได้ผล แล้วก็ตื้อดูดวงตัวเองนะคะ เอาละมาว่ากันที่ YouTube ของพวกเรา เขาโครงของ YouTube ตอนนี้นำมาจากบทความชื่อแม่หมอสมัครเล่น ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่าป้าฟองเป็นคนคิดช้าหัวช้า ดูเกณฑ์โหรก็มักจะมีอะไรตกตกหล่นหล่น อย่างตอนที่แล้วที่ทำนายการเมืองหลังเลือกตั้งก็ไม่ครบ เพราะว่าตกเกณฑ์สำคัญไปอย่างไม่น่าจะเป็น คืออาการเมืองที่มีแนวโน้มการเลือกตั้ง รัฐบาลผสมฝ่ายค้านร่วมแบกแบบแปลกประหลาดสุดขั้ว ชวนอึ้งก็แล้วกัน ชวนอึ้งนะคะ นิ่งอึ้งตะลึงตะไลเลยทีเดียว มันระดับนั้นในอดีตที่เกิดขึ้นมานะคะ เพียงแต่คราวนี้อาจจะไม่ถึงขนาดสุดขั้วสักเท่าไหร่ ลองฟังดู ก่อนอื่น ขอย้อนกลับกลับไปที่คำทำนาย ถึงการเมืองหลังการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำนายไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วคือ หลังการเลือกตั้งการเมืองคงจะวุ่นวายขายกระจาด ขัดแย้ง ประลองกำลัง ประลองยุทธกันไปเรื่อยๆ ดาวใหญ่ทั้งนั้น เล่นที่ลัคนาเมือง ล่อที่ลัคนาเมือง แล้วก็อาทิตย์ดวงเดิมดวงเมืองซึ่งเป็นดาวจิตใจของคนไทยและเป็นดาวการเมืองด้วยอ่ะ อันดับแรกก็คือราหู อยู่มาจะสิบแปดเดือนแล้วทับลัคนาทับอาทิตย์ดวงเดิมดวงเมือง อันดับสองคือพฤหัสบดี <laughs> ตอนนี้กำลังเป็นกาลีจรด้วยอันดับสามดาวใหญ่อันดับหนึ่งเลยแต่เป็นดาวร้ายพระเสาร์ภพสิบเอ็ด ถูกทรงเกณฑ์ถึงลัคนาและอาทิตย์ ดวงเดิมดวงเมืองเพราะฉะนั้นทั้งการเมืองทั้งลัคนาเมืองทั้งอาทิตย์ ทั้งจิตใจคนไทยโดนดาวใหญ่ล่อเข้าไปพร้อมกันสามดวงทั้งทัพทั้งส่งกำลังถึงเพราะฉะนั้นป้าถึงบอกว่าการเมืองมันจะวุ่นวายขายกระจาดขัดแย้งประลองกำลังประลองยุทธกันไปเรื่อยๆต้องอาศัยพระจันทร์จรที่พระจันทร์ที่กำลังเป็นสีจรคือประชาชนที่มีสติ ช่วยประทับประทังไปก่อนจนกว่าเมืองจะเริ่มคลี่คลาย ช็อตแรกคือ สิบแปด ตุลาคม หกหก พระราหูย้ายราศีจากเมษเข้ามีนยุติ สิบแปด เดือนของการทับลัคนาทับอาทิตย์ดวงเดิมดวงเมือง คลี่คลายช็อตที่สองเริ่มวันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป คือ พระฤหัสบดีหยุดเป็นกาลีจรโหยนี่พฤหัสบดี สำหรับท่านที่ลัคนาเมษพฤษภฮะสิงห์ แล้วก็อะไรอีกล่ะที่เป็นราศีสัตว์สี่เท้าอ่ะ เอ่อมังกรไม่ใช่นะคะเมษพฤษภเอ่อเอาง่ายๆอย่างนี้แล้วก็ที่ไหนอีกเมษพฤษภสิงห์ ปีไหนที่พฤหัสบดีเป็นกาลีจรเขาเรียกว่าปัสสาวคาตชีโวเหมือนเมืองเรากำลังโดนอยู่ตอนนี้ท่านว่าชาตาฆาตต้องอุบาทร้ายหนักหนาทุกโศกโรคบีทาชีพชีวาอาจวอดวายหรือไม่บุตรพัญญาทรัพย์โภคาจักเสียหายพลากพลัดจัดกระจายปนปี้ร้ายไม่เป็นอัน ต้องเมืองต้องคาดปัสสาวะคาดชีโวอยู่นะแปลกมาก ที่ช่วยเมืองกลับเป็นพระเสาร์ พระเสาร์ให้คุณดาวร้ายให้คุณแต่ว่าดาวดีซึ่งเป็นหัวหน้าเทวดาประจำเมืองผันแปรพิโรธเหมือนเจ้าแม่กาลีจากนางอุมา กลายเป็นเจ้าแม่กาลีล่อเมืองล่อลัคนาเมืองเลยอย่างที่ป้าฟองว่า มันจะเริ่มคลี่คลายเขาจะหยุดเป็นกาลีจร วันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป และยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ว่าการเมืองจะวุ่นวายแค่ไหนแต่ใครมาเป็นรัฐบาลก็จะโชคดีไม่แบกภาระหนักเหมือนช่วงโควิด สิบเก้า นะคะเหมือนช่วงโควิด สิบเก้า โดยกลุ่มรัฐบาลเก่ากลับไปสู้หรือรวมกันแล้วมีโอกาสได้ในสิ่งที่ต้องการแต่อาจจะได้มิตรใหม่เพิ่มขึ้นขณะที่ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายค้านก็จะดีกว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ดีสำหรับเมืองนะคะอาจจะไม่ดีสำหรับฝ่ายค้านเพราะว่าไม่มีใครอยากเป็น ส่วนการตั้งรัฐบาลในที่สุดคาดว่าจะได้นายกรัฐมนตรีจะเป็น สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้นานเหมือนกันนะเออทีนี้มาว่าด้วยเรื่องที่อยากจะเพิ่มเติมคือเรื่องแปลกประหลาดที่จะเกิดในการเมืองที่ป้าฟองได้โพสต์เฟซบุ๊กไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยพึ่งนึกเกณฑ์โหรออกหลังจากสนต้นฉบับไทยโพสต์ไปแล้ว และลงเสียงยูทูบตอนที่แล้ว ว่า อ่าตอนนี้เพิ่มเติมนะคะเราคงจะได้เห็นรัฐบาลผสมแปลกๆชวนอัศจรรย์ใจและความแปลกนี้คงไปถึงฝ่ายค้านร่วมด้วย โดยก่อนอื่นต้องอธิบายปรากฏการณ์ทางโหรก่อนไม่ใช่อยากจะทำนายอะไรก็ทำนายยกขึ้นมาลอยๆ <laughs> ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์เหมือนนั่งเทียน <laughs> ถ้าเป็นนักข่าวก็นั่งเทียนเขียนพวกโมเม <laughs> โมเมเขียนอ้างแหล่งข่าวไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนของโลกนะคะ เพื่อเป็นฐานให้พิจารณา ปรากฏการณ์ทางโหรก็คือหนึ่งพระท่านมฤตยูจรเลขศูนย์ที่คุณหนุ่ยขึ้นไว้วงด้วยหมึกแดงน่ะวง เลขศูนย์แล้วก็วงด้วยหมึกแดงนั่นแหละ หนึ่งใน ดาวบาปพระเคราะห์นะคะเป็นเจ้าของภัยอาเพศหรือเกิดขึ้นเองแบบไม่นึกฝันเช่นกล้วยออกปลีกลางต้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันอาเพศแล้วต้องตัดทิ้ง <laughs> มันนึกไม่ถึงและอาการแปลกประหลาดสุดขั้วหรือเหตุร้ายรุนแรง ที่สะสมพลังของการปฏิวัติหรือเปลี่ยนแปลงใหญ่และกวาดล้างสิ่งเก่าสถาปนาสิ่งใหม่หรือการพลัดพรากหรือหรือเปลี่ยนหรือการปฏิวัติที่ไม่คาดฝันและกิจการมหาชนกำลังเดินอยู่ในราศีพฤษภ แล้วจะเดินที่นี่ไปจนถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ จ็ดสิบสอง ข้อสองที่ราศีพฤษภนี้เป็นภพที่สองกระดุมพระการทำมาหาได้และเศรษฐกิจของเมืองที่มีพระศุกร์เป็นเจ้าของบ้านเดิมครองอาณาจักรอยู่ทั้งโหรเขาเรียกเกษตราธิบดีราศีพฤษภเป็นบ้านของพระศุกร์นะคะข้อสาม พระศุกร์นี้ยังเป็นเจ้าของบ้านเดิมเกษตราธิบดีที่ราศีตุลอีกหนึ่งราศีด้วย ซึ่งที่ราศีนี้เป็นดินแดนของภพที่เจ็ดปัตตานีซึ่งในความหมายถ้าเป็นคนก็คือคู่ครองถ้าเป็นเมืองก็คือผู้มีส่วนได้เสียของเมืองรัตนโกสินทร์ หากเป็นรัฐบาลก็พรรคร่วมรัฐบาลของเมืองหากเป็นฝ่ายค้านก็คือพรรคร่วมฝ่ายค้านของเมืองนะคะพวกนี้เป็นหุ้นส่วนของเมืองทั้งหมดเออนี่นี่เขาเรียกว่าภพปัตตนิฮะบางคนคิดถึงแต่เรื่องคู่ครองแต่ลืมคิดถึงว่ามันคือหุ้นส่วนคู่ครองดีเป็นบ้าเลยแต่ว่าหุ้นส่วนของชีวิต <laughs> ไปรวมกันตกงานไปก็มี <laughs> เออเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นมากับตามันหลายความหมายนะคะทั้งโหรตีความได้หลายความหมาย ข้อสี่เมื่อขณะนี้มฤตยูจร กำลังเดินอยู่ในราศีพฤษภ ทางโหร เขาจึงส่งกระแสแฝงความแปลกประหลาดสุดขั้ว ไปที่ราศีตุลประมาณร้อยละยี่สิบห้า จึงอย่างไรก็คาดว่าจะส่งผล ให้เมืองได้พรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านที่แปลกประหลาด ชวนอึ้ง ชวนอึ้งอ่ะ เออมันไม่ใช่ หรือมากกว่า นะหรือไม่น่าจะร้อยละยี่สิบห้า เอ่อน่าจะมากกว่านั้น เอ่อถ้าเจ็ดสิบห้าร้อยละสามสิบห้าอ่าป้าฟอง ป้าฟองป้าฟองเนี่ยนะจำตัวเลขผิด ร้อยละสามสิบห้าอ่าอ่า เป็น เป็นที่เมือง เมืองเป็นที่เอ่อราศีเมษเพราะฉะนั้นราศีพฤษภเนี่ยบ้านของพระศุกร์พระศุกร์จะมีผลร้อยละ เจ็ดสิบห้าจะมีผลต่อตุลร้อยละสามสิบห้าอ่านี่จำได้เลยคนที่บอกวิธีอ่านวิธีนี้คือมหาบรรเทาจันสอนถ้าจำไม่ผิดนะคะ ส่วนปูมโหรในอดีต เหตุการณ์เหมือนคล้ายกับกระแส ทั้งแฝงของมฤตยูจรเดินในราศีพฤษภส่งกระแสถึงตุลและกระแสตรงมฤตยูจรเดินในราศีตุลที่มีผลต่อรัฐบาลและฝ่ายค้านซึ่งต่างเป็นหุ้นส่วนชีวิตของเมืองเอ่อหุ้นส่วนชีวิตต้องใช้ชีวิตด้วยนะคะ ต่างทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลเป็นหุ้นส่วนชีวิต แบบแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในเมืองคือนี่ป้าฟองทำสถิติไว้ทุกอย่างเลยนะข้อกอ มฤตยูจรที่พฤษภส่งกระแสแฝงถึงตุลถึงตุลนะคะ คือการเลือกตั้งครั้งที่สี่ของประเทศเมื่อวันที่หกมกราคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะมฤตยูจรเดินอยู่ในราศีพฤษภ เป็นการเลือกตั้งหลังสงครามมหาเอเชียบูรพา ด้วยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนายกรัฐมนตรีท่านได้ยุบสภาที่อยู่มายาวนานคล้ายๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เป็นนายกอยู่มายาวนาน กว่าแปดปียุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ยุบก่อนครบกำหนดวาระของสภาไม่กี่วันเห็นไหม หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชก็เห็นว่าหลังการสงครามมหาเอเชียบูรพา เอ่อญี่ปุ่นบุกไทยนั่นแหละ เอ่อรัฐบาลรัฐสภาอยู่มานานแล้วก็ยุบเลือกตั้งใหม่ความแปลกในการเลือกตั้งขณะนั้นคือเกิดการแข่งขันกันเองระหว่างหุ้นส่วนของเมืองกลุ่มเดียวกันคือ ระหว่างพันตรีควงอภัยวงศ์ กับนายวิลาศโอสถานนท์ซึ่งเป็นเสรีไทยฝ่ายพลเรือนด้วยกันมีสายพลเรือนสายทหารจนมีสโลแกนหาเสียงข่มกันคือเหล็กวิลาศหรือจะสู้ตะปูควงผลคือพันตรีควงชนะ แต่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่นาน ขอ มฤตยูที่ตูนส่งกระแสตรง ต่อคู่ครองหรือหุ้นส่วนของเมืองคือการเลือกตั้งเมื่อวันที่สิบสองครั้งที่สิบสองค่ะของประเทศเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยสิบแปด พรรคกิจสังคมที่ได้สสสิบแปดที่นั่งตั้งรัฐบาลได้หัวหน้าพรรคหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ได้สสมากที่สุดเจ็ดสิบสองที่นั่งกลับเป็นฝ่ายค้าน <laughs> เพราะฉะนั้นพวกที่ตีแปลงอยู่ในขณะนี้ <laughs> ในอดีตมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช <laughs> ทำมาแล้วสิบแปดเสียงเป็นรัฐบาลเจ็ดสิบสองเสียงเป็นฝ่ายค้าน <laughs> ป้าฟองกลับไปดูแล้วนั่งหัวเราะเลยเออนี่เห็นอะไรเนี่ยเป็นเรื่องขำไปหมดเลยนะคนที่ทำข่าวมานานๆน่ะป้าฟองชักจะเป็นโรคตายด้านแล้วข้อคอ มฤตยูที่ตูนส่งกระแสตรง ถึงการเลือกตั้งครั้งที่สิบสาม เมื่อวันที่สี่เมษายนสองพันห้า ร้อยสิบเก้า พรรคประชาธิปัตย์ได้สสทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่ที่นั่งยึดกรุงเทพขณะที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหัวหน้าพรรคกิจสังคม อดีตนายกรัฐมนตรีแพ้การเลือกตั้งให้กับคุณสมัครสุนทรเวชดาวรุ่งพรรคประชาธิปัตย์ในเขตดุสิตเขตดับเซียนอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมช ดื่มน้ำใบบัวบกมาแล้วเขตดุสิต <laughs> สนุกเลยตอนนั้นอ่ะคุณสมัครอ่ะเออแสดงปาฏิหาริย์ในพรรคประชาธิปัตย์คุณสมัครเนี่ยอยู่ประชาธิปัตย์มาก่อนนะคะเป็นดาวรุ่งของพรรคประชาธิปัตย์เลยคว่ำอาจารย์คึกฤทธิ์ คาเขตดุสิตเคแก้เลยอดีตนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นบิ๊กตู่อย่าแปลกใจ ที่ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ท่านจะได้สสตั้งสามสิบกว่าคนน่ะเออก็ไม่เบาหรอกเนาะเอออย่าน้อยใจอย่าน้อยใจเออง้อ มฤตยูที่ตุลส่งกระแสตรงถึงการเลือกตั้งครั้งที่สิบสี่เมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกหลังเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้า พรรคประชากรไทยของคุณสมัครสุนทรเวชได้สสในกรุงเทพยี่สิบเก้าที่นั่งจากสามสิบสองที่นั่งกวาดเกือบหมดเลย <laughs> เหมือนก้าวก้าวไกลตอนนี้เลยล่ะ ปรากฏการณ์ความสำเร็จของคุณสมัครสุนทรเวชในครั้งนั้นป้าฟองเริ่มหาข่าวแล้ว อยู่สยามรัฐของอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชที่ทำการอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางติดกับสกายไฮตรงข้ามกรมประชาสัมพันธ์ใกล้กับโรงแรมรอยัลอ่ะเออป้าฟองหาข่าวแล้วตอนนั้นน่ะ <laughs> เออแต่ว่าวิ่งอยู่สายสังคมไม่ได้วิ่งสายการเมือง สร้างความตกตะลึงทั้งวงการเมือง ป้าฟองจำได้เราๆว่าหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษขณะนั้นไม่ ไม่บางกอกโพสต์ก็เดอะเนชั่นน่าจะเป็นเดอะเนชั่นของคุณสุทธิชัยหยุ่นในขณะนั้นพาดหัวข่าวว่า believe it or not it's สมัคร <laughs> สมัครนี่สมัครนี่เขียนด้วยตัวใหญ่เป็นการเน้นเลยนะ S A M A K ถือหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วมายืนหัวเราะอยู่หน้าสยามรัฐ <laughs> ตอนนั้นกระแส นวพลแรง กระแสขวาจัดแรงมากนะ Believe it or not it's สมัคร แล้วพรรคประชากรไทยเหลือที่นั่งสสในกรุงเทพให้พรรคอื่นเพียงสามท่านคือพันเอกถนัดคอมันพรรคประชาธิปัตย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและดรเกษมสิริสัมพันธ์จากพรรคกิจสังคมเท่านั้น แล้วพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองเห็นความอาเพศของมฤตยูไหมคะ แม่มันนี่ เนี่ยป้าฟองเนี่ยตอนนี้สุข อะไรก็ไม่รู้ เออตัวป้าฟองก็โดนภัยอาเพศของมฤตยูมากเลย สร้างปัญหาให้หุ้นส่วนชีวิตคือลูกกับ คู่ครองอุตลุดเลยป่วยปางตาย เข้าโรงพยาบาลเพราะโรคที่เขาไม่ป่วยหนักแล้วคือโควิดได้วัคซีนทั้งสี่เข็ม โอเค ดังนั้น ป้าฟองสรุปว่าเมื่อผลการเลือกตั้งคราวนี้ออกมาแปลกประหลาดช็อกบรรดาฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งหลาย ก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยได้ที่นั่งสสเป็นอันดับหนึ่งและสองแล้ว คาดว่ามฤตยูจรแม้จะเป็นเพียงกระแสแฝงคืออยู่พฤษภแฝงถึงตุลเราคงจะได้เห็นรัฐบาลและฝ่ายค้านแปลกแปลก แปลกๆแบบที่เคยเกิดมาแล้วจากการเลือกตั้งในอดีตที่เป็นตัวอย่างสี่ครั้ง ดังที่เริ่มแล้วที่หลังเลือกตั้งพรรคการเมืองที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มประชาธิปไตยต่างเชิดชิงรำมวยใส่กันเต็มที่ขณะที่หาความลงตัวเพื่อเป็นรัฐบาลและยังไม่รู้จะออกหน้าไหนจะมีใครเป็นตาอยู่หรือไม่สิบแปดเสียง เป็นรัฐบาลหรือไม่เจ็ดสิบสองเสียงเป็นฝ่ายค้านหรือไม่ และปรากฏการณ์แปลกๆในวงการเมืองนี้จะกินเวลายาวนานไปอีกถึงประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนหน้าสุขกว่าสนุกกว่านี้อีกรอให้ได้หุ้นและเศรษฐกิจ ช็อกเมืองประหลาดเมืองแบบเจอตรงๆยิ่งกว่าการเมืองอีกเพราะว่ามฤตยูเดินอยู่ในภพที่สอง รอฟังให้ได้เซียนหุ้นทั้งหลายวันนี้ป้าฟองไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ